โอเค เสร็จพร้อมกินแล้วแพนเค้กแสนอร่อยของชายเก้า เอาสร้างบ้านปีกวิเวกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีใครมาวุ่นวาย <laughs> เห็นแพนเค้กตรงหน้าแล้วก็หิว ชายก็กินเลยดีกว่า น้ำลายไหลน้ำลายไหลงำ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 กินคนเดียวหมดเลยสองถาด อร่อยมากเลยนะ อยู่บ้านในเขาวงกต ทำไม อยู่บ้านในเขาวงกตมันก็ดีแบบนี้แหละ ไม่มีใครไม่มีขโมยไม่มีโจร เพราะว่า กว่าโจรจะมาก็คือหลงในเขาวงกตไปซะแล้วชายก็เลยได้ที่สะสร้างบ้านใหม่
ก็ว่าทำไมมันมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ในเขาวงกตด้วย แล้วชายก็จะมาสร้างบ้านอะไรในเขาวงกตเนี่ย
เอาก็ฉันสร้างบ้านป้องกันขโมยยังไงล่ะ
ก็แล้วแต่เธอนะเดี๋ยวฉันจะวิ่งไปหอคอยก่อน
เอาแล้วเธอจะไปหอคอยทำไม มาอยู่ในบ้านฉันสิมานี่มานี่มานี่
ไม่เอาไม่เอาชายเกิลเธออยู่ไปเลย
เอา เอ๋บ้านเชคก็ไม่ดีตรงไหนทุกคนช่วยรีวิวบ้านเชคก็หน่อยเชคก็ว่าเอ้ยมันก็ออกจะดีงามพระรามแปดมีเก้าอี้ให้นั่งหน้าบ้าน ดีขนาดนี้ไม่ดียังไงถึงไปหอคอย นี่เลย มีตู้เย็นพร้อมเครื่องซักผ้าที่ เตาอบ เตาแก๊สอ่างล้างมือพร้อมหมดทุกอย่างพร้อมขนาดนี้ไม่ดียังไงนะบอกหน่อยสิ ชั้นบนก็จะเป็นห้องนอนนะ ขึ้นไปมาก็จะเป็นโซฟา แต่ว่าน่าจะขาดอยู่อย่างหนึ่ง ขาดห้องน้ำน่ะ <laughs> แต่ว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้งชายก็อยู่คนเดียวในนี้คงไม่เหม็นเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้มีกำลังค่อยสร้างอ่างอาบน้ำเพิ่ม
ชายก็เธอยังไม่หนีอีกเหรอ
หนีอะไรอีกนะบันนี่ เอ๋
ชายก็เธอยังไม่หนีอีกเหรอ มันมาแล้วนะ
ใครมาอะไรมา
โอ้เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วบัดนี้ไปก่อนนะ
เอาแล้วเธอจะไปไหนของเธออีกนะ
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอยู่ด้วยกันเลยชายเกิลเข้ามาแล้ว
เอา ใครมาของเธอเนี่ย
แล้วไม่ทันแล้ว
ขึ้น
มันจะตามมามันจะตามมา
โอ้ใครเธอนี่เป็นกระต่ายตื่นตูมจริงๆเลยน่ะ
นู่นนู่นไกลๆเธอไม่เห็นเหรอวิ่งอยู่ในเขาวงกตนะดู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 
โอ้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  โอ้
มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ไม่บัดนี้ต้องโดนบัดจัดการแน่เลยนะ
โอ้นั่นมันเจ้าตัวเอ๊ะอะไรนะมองไม่ค่อยเห็น เอ๊ะ ตัวชมพูชมพูเป็นพิงค์เป็นเจ้าพิงค์เหรอ
เย้ยมันว้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว
เย้ย
ชายเกิลอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
นิ่งนิ่งไว้
อย่ากระตุกกระตาก
นิ่งไว้นิ่งแล้ว ถอยถอยถอยแป๊บเย้ยถอยถอยถอยเย้ย
โอ้ยิงมันนี่นะบ้านชั้นล่างพังไปแล้วนะ
โอ้เราต้องอยู่ชั้นบนไว้ โอ้ยนี่มันเจ้าขโมยลูกกระตาอย่ามาขโมยตาชายเกิลนะ
เดี๋ยวฉันจัดการก่อนที่จะโวยวาย
นี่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  ฉันกำลังยิงมันอยู่ยิงด้านบนน่ะโอ้ยฉันพังบ้านตัวเองแล้วหนึ่ง โอ้มันมีเลือดถึง40,000 กว่าแน่
เย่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 ทำไง้ดี
โอ ยิงอัดเข้าไปยิงอัดเข้าไป
ระเบิดระเบิดอยู่ไหน
อุ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่มันจะมาขโมยลูกกระตาฉันน่ะโอ้กระสุนหมด
ระเบิดอยู่ไหนระเบิด
นี่แน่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 นี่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 จัดการมัน
นี่ นี่ตายซะเถอะ
ตายซะเถอะอ้ยาโอ้ ตายตายหมดจริงๆ
ฉันบอกแล้วอย่าไปสร้างบ้านในตรงนี้
เชก็กำลังทำประตูรั้วอยู่นะทุกคนพอดีว่ารอบที่แล้วแบบว่ามันมีสัตว์ประหลาดเข้ามาน่ะ แต่ที่ชายก็คิดไว้มันน่าจะเพราะมันไม่มีรั้วมันก็เลยแบบเข้ามาถึงบ้านได้ง่ายเกินไปวันนี้เธอยังไม่ฟื้นเลยน่ะ
เฮ้อ
โอ้จนฉัน
ขอพักผ่อนหน่อยนะ
โอเคงั้นเธอนอนพักไปก่อนนะเดี๋ยวฉัน สร้างรั้วก่อนเธอไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นโอ้ช่องแค่นี้มันน่าจะเข้าไม่ได้ปิดรั้วฝั่งนี้อีกทางนี่เลยโอเคคิดว่าน่าจะ work แล้วเดี๋ยวเวลาเราขึ้นบ้านเราก็ต้องขึ้นทางบันไดนี้แต่ว่าเราต้องปีนสันกำแพงขึ้นไปนะเราถึงจะรอดฉันก็ขอไต่แป๊บ เจิบเจิบเจิบ โอ้โอ้ตายแล้ว ขึ้นสันกำแพงไปแป๊บ โอ้เอเมื่อกี้เหมือนเห็นยาย มาแล้วรีบขึ้นบ้านรีบขึ้นบ้านด่วนเลย ตาย
ไอ้เกิร์ลฉันว่าบ้านเธอเอาไม่อยู่นะ
โอ้ โอ้อุตส่าห์สร้างบ้านสูงกว่าเดิมอีกสร้างรั้วก็แล้วสร้างบ้านก็สูงแล้ว อย่าได้เข้ามานะฉันก็มีรั้ว เอ๊ะ สรั้วรอบขอบชิดขนาดนี้ <laughs> อย่างน้อยมันกระโดดเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่ามันติดรั้วนี่ไงติดรั้วจริงๆด้วยมาขโมยลูกกระตาคนอื่นไม่ได้หรอก ยุ้ย เอ้ย ข้ามรั้วมาแล้วมันกระโดดสูงไปน่ะทำไงดีทำไงดี ฉันก็คงต้องอยู่แต่ในบ้าน โอ้ <laughs> มันพยายามจะเข้าบ้านชายเกิลแต่ว่าไม่มีทางสรอก
เออแต่ก็มันติดแต่ก็จัดการมัน
เดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง มันนี่เธออยู่ตรง
ฝืนแล้ว
โอ้เธอฟื้นแล้ว
เอ้ยมันติด
เดี๋ยวฉันจะอัด RPG เข้าไปนี่แน่ นี่แน่ <laughs> มาสู้กับใครไม่สู้มาสู้กับชายเกิลบันนี่ นี่เจอปืนอาบน้ำมนต์เข้าไปหน่อย
โอ้มันไม่ติดนะไทเกอร์
ย้ายออกบานร่วง
ว้าย
โอ้ตายแล้วตายแล้วออกยังไงดีโอ้ตายแล้วเหมือนขังตัวเองอยู่กับมัน
ว้ายมันนี่มันจัดการ
โอ้ไม่น่าเลยมีรั้วก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป
จริงด้วยไทเกอร์แต่บ้านเธอยังไม่พังนะ
โอ้บ้านฉันยังพังไม่หมดน่ะอย่างน้อยมันก็อยู่ในพื้นที่ที่ฉันขังมันไว้ มันคงจะแบบว่าออกไปไหนไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะไม่สร้างบ้านตรงนี้แล้วจะไปสร้างบ้านด้านนอกแทน ในที่สุดบ้านของชายเกิลก็เสร็จแล้ว รอบนี้ชายเกิลจะต้องสร้างบ้านบนเกาะเพื่อที่ว่าชายเกิลจะได้ ไม่ต้องเจออันตรายใดๆเพราะว่ามีน้ำล้อมรอบน่ะแบบว่าที่สมัยก่อนที่เขาต้องสร้างบ้านต้องมีน้ำล้อมรอบเพื่อที่เราจะได้ไม่โดนข้าศึกรุกราน
ฉันโดนเขวี้ยงมาน่ะ
โอ้ยยังดีลูกตาเธอยังอยู่ดีหรือเปล่าส่องดูสิ
ดูสิ มองไม่เห็นเลยนะ
อ๋อ โอ้ตาเธอยังมีแววอยู่โอเคเธอยังรอด
ตาขาว ใช้เขาเธอมันตาดำ
ฉันตาโบเยอะอย่าบอกนะว่าฉันโดนควักตาไปแล้ว
ว่าฉันก็โดนควักลูกตาไปแล้วนะแต่ว่าฉันโดนเขวี้ยงมาจากตรงนู้นที่เธอสร้างบ้านตอนแรกนะอยู่โน่นนะไกลมากเลยโน่เห็นไหมตัวมันอยู่ตรงโน้นนะ
ทางไกลโพ
ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นใช่ก็เธอเห็นเป้ล่าตรงโน้น
น โอ้ยมันมาไม่ได้แล้วแหละโอ้ย
สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะงังงัง
<laughs>
เหมือนมันจะดิ้นรนมานะ
มาไม่ได้หรอก
มันติด
ใช่นี่บันนี่
เนี่ยไปบ้านดีกว่าบ้านลอยได้
เราว่ายน้ำข้ามไป
ดงดิ่งดงดัง
ว่าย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  <laughs> บ้านหลังนี้จะปลอดภัยที่สุดว่าเมื่อกี้เธอว่ายเธอกระโดดเนี่ย
ดงดิ่งดง โอ้ยฉันก็เธอจะว่ายแซงฉันไม่ได้นะ โอ้เธอผูก ไว้ด้วยนะเธอผูกเสาไว้ด้วยเจ๋งเลยแฮะ
ใช่
มีลูกกระโปรงด้วย
โป่ง
ลูกกระโปรง
โป่ง
ลูกโป่ง
ใช่เลยนี่มันดีมากเลยเราสามารถเข้าไปเป็นแบบว่าอยู่ตรงหลุมหลบภัยทางนี้ได้นะเพราะว่าถ้าเราต้องการจะแอบฆ่าศึกเราก็ไปอยู่ด้านหลังบ้านแบบนี้ เห็นไหมบันนี่ฉันมาแอบอยู่หลังบ้านน่ะ
เห็นแล้ว
ไอ้เจ้าปีศาจขโมยลูกตาไม่มีทางที่จะมาเอาลูกตาเราไปได้เพราะว่าเรามีมาตรการความปลอดภัยขั้นสูง
ดีมากวันนี้อยู่ในบ้านแล้วกันวันนี้ไม่ขอออกไปไหนนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเชก็จะพาทุกคนทัวร์รอบบ้านก่อนนะเราสร้างบ้านบนเกาะแบบนี้ความปลอดภัยดีมากไม่มีใครเข้ามาทำอะไรได้สักพักเชก็ว่าตรงพื้นที่ตรงนี้เชก็ว่าจะปลูกต้นมะพร้าวสักหน่อย ให้เข้ากับบรรยากาศ ขอไปดูฝั่ง
นี่มันบ้านลอยได้ของอักปูซ่าบ้าพลัง
ก็ใช่เลย เข้ามาอยู่ในบ้านดีกว่า บ้านสีสันสดใสสวยงามสุดๆ
ใช่
เออ เออ
โชคดีนะที่เรานั่งเก้าอี้อยู่
โอ้นั่นน่ะสิ โชคดีจริงๆที่เรานั่งเก้าอี้อยู่
เอ๊ะ
โอ้ยโดนเตะออกจากเก้าอี้น่ะ
อ๋อเจ๊ก็จะจัดการแล้วเหรอ โอ้ไม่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 
เออเออ
นี่ต้อง จัดการมันด้วยการกดปุ่มระเบิดบ้าน
ไม
เพียง
่
เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ ละเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ
เละตุ้มเป๊ะกะเออเหลือแต่ถ่านนะทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่าน
บันนี่ไม่เกรียมเลยนะ
สภาพ โอ้ฉันก็เหมือนกันบันนี่
เธอดูที่จัดการก่อนที่บ้านจะระเบิดนะ
เออก็นั่นแหละตอนนี้ฉันไม่เกรียมเลยนะไม่ได้ไปแค่ฉัน บ้านก็ไม่เหลืออะไรเลย
โอ้บันนี่รู้สึกได้ว่าบันนี่กำลังจะกลับบ้าน
บ้านเกิดหรือเปล่า